ของน่ารักมากแม่ชื่ออะไรคะ
ขอบคุณนักร้องนะคะจากวงสมชายแบน
แม่ชื่ออะไร
แม่ติ๋มชลบุรีค่ะ
นะคะ
แม่ติ๋มชลบุรี
ที่มามอบความ
ค่ะ
โอ้โหนี่เอาอะไรมาให้น้องน่ารัก
สนุกสนานให้กับท่านผู้ชมในค่ำคืนนี้นะคะมอบบทเพลง
ถักเองเหรอแม่
พักกับเพื่อน
ไพเราะสองบทเพลงด้วยกันนะคะผ่านไปแล้ว
ถักกับเพื่อนนานไหมเนี่ยกว่าจะเสร็จเนี่ยอุ้ย
แล้วก็แน่นอนใครที่
ไม่นาน
ไม่นานด้วยนี่
รอจะฟังดนตรีเพราะๆแบบนี้นะคะ
เป็นเป็นกระถาง
หลังจากเสร็จสิ้นการประกวดนางนพมาศนะคะวันนี้ใครเป็น
แล้วก็เป็นดอกกุหลาบนะคะใช้ไหมพรมไหมแม่
อะไรนะ
แฟนคลับของคุณ
เขาเรียกไหมพรมไหม
ไหมพรมค่ะ
เป็นไหมพรมนะคะถักมือด้วย
ไรอันกาจบัณฑิตนะคะศิลปิน
โอ้โห handmade มากน่ารักมาก
ที่จะมาร้องเพลงเพราะๆให้กับ
ตายเลย
ทุกๆท่านนะคะได้รับฟังในค่ำคืนนี้นะคะก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะก็หลังจากจบ
แม่ แม่ติ๋มชลบุรีนะคะ วันนี้งานลอยกระทง
การประกวดนางนพมาศใน
แหลมฉบัง
เนี่ยคนแหลมฉบังล่ะ
ค่ำคืนนี้แน่นอนนะคะท่านจะได้พบกับคุณไรอันแน่นอนนะคะ
คนแหลมฉบังด้วย โอ้โห ดูมาดูน้องกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ค่ะเมื่อสักครู่นะคะ
เป็นสิบแล้ว
ก็การประกวดรอบที่หนึ่งนะ
โอ้โหเป็นสิบแล้ว
ชุดชุดนี้ไปดู
คะก็ได้ผ่านไปแล้วนะคะคุณครูหญิงคะตอน
จังหวัดอื่นไปไหมหรือไป
ไปไป
นี้นะ
ชลบุรีไป
ไป
คะทุกๆคน
ไปโอ้โหไป
ไป
ที่นั่งอยู่ณบริเวณแห่งนี้เชื่อ
ไปด้วยนะ
ไปอะขับรถไปเองนู่นแหละ
ว่ากำลังรอ
นี่
รับชมการประกวดในรอบที่สองของสาวงามทั้งสิบท่านนะคะแน่นอนนะคะสำหรับการประกวดในรอบที่สองนี้นะคะก็จะเป็นรอบของการแสดงความสามารถพิเศษนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวช่วงลอยกระทงเราจะต้องเอาน้องปางไปลอยกระทง เพราะว่า โอ้ยน่ารักมาก วันนี้นะคะลอยรักณ
ซึ่งก็จะได้รับคะแนนจากท่านคณะกรรมการอีก
แหลมฉบังค่ะ
ห้าสิบคะแนนด้วยกันนะคะ
งานลอยกระทง
ซึ่ง ผู้เข้าประกวดจะต้อง
วันนี้สิบสี่
ทำการแสดงความสามารถพิเศษของตนเองไม่เกินคนละ
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สามนาทีนะคะ
น่าจะเดินขายมาลัยอยู่อ่ะ
พร้อมหรือยังคะเราพร้อมแล้วนะท่านคณะกรรมการก็พร้อมแล้วไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วสาวงามก็พร้อมแล้ว
ค่ะ ตอนนี้ถึงหน้าเวที
พร้อมแล้วค่ะ
นะคะ ค่ะ สำหรับการแสดงชุดแรกนะคะการโชว์ความสามารถพิเศษชุดแรกนะคะ
ตอนนี้สองทุ่มนิดๆค่ะ
นางสาวพิมพ์วันนาคชมชื่อเล่นว่าน้องติวนะคะ
โอ้เก้าอี้มีเยอะเลยนะคะแต่ว่ามีส่วนของคณะกรรมการอยู่ตรงนี้ค่ะ
อายุสิบเจ็ดปี G จี พี ซี International Terminal ส่งเข้าประกวดวันนี้นะคะจะมาโชว์